สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็จะเป็นภาพที่แปลกใหม่เพราะว่าเบสนะคะพาโรสมาด้วย อ่ะโรสแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ โรสค่ะ เป็นเพื่อนเบสนะคะ
That's it
That's it
เอาก็มีแบบว่าเกริ่นนิดนึงอ่ะโรสโรสกำลังจะไปเป็นนักศึกษาปอ
โทนะคะ
ที่
เที่ยงกีด
อ่า
เราก็เลยมาถ่ายด้วยกันวันนี้
ตอนนี้ก็เลยว่างนะคะ ก็เลยแบบเออชวนมาทำอะไรบางอย่างดีกว่า เห็นว่าโรสว่างเกินไป ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะ จริงๆอ่ะเราพูดถึงความเชื่อมโยงกันนิดนึงเนาะว่าเป็นคนที่มองโลกคล้ายๆกัน เราอาจจะไม่ได้เหมือนกันหมด แต่ว่าเราก็มีจุดร่วมกันอยู่นั่นก็คือ mbti เนาะ คือการที่เราเป็นคนแบบนี้เหมือนกันเนี่ย คือมันก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ย เราคุยเรื่องบางเรื่องได้ลึกมาก ลึกจนแบบว่าทำไมเราต้องคิดขนาดนี้กับเรื่องบาง
อืม คิดมากหรือเปล่า <laughs> เรียกว่าเป็นคนคิดมาก เช่นครั้งหนึ่งขึ้นบันไดเลื่อนอยู่เบสก็ถามว่าถ้าเราตกบันไดเลื่อนมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่เราก็คุยกันเป็นชั่วโมงเลย
เออ เออ แต่ก็
เรื่องตกบันไดเลื่อน
ใช่ แต่ว่ารถก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเบรกด้วยกันบอกว่า เฮ้ย มันไม่เกิดขึ้นหรอก ก็คือจะ จะแบบยก premise นี้มาคุยกันต่อว่า
ตามน้ำไปเรื่อยๆ
เออ ถ้าเราตกแล้ววันนั้นเราสมมุติใส่กระโปรงหรืองี้มันจะโดนดูดหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นยังไงอ่ะเราห้างจะรับผิดชอบหรือเปล่าอะไร
<laughs> เออ แล้วก็พูดถึงเรื่องกฎหมายกันอะไรแบบนี้ ก็สามารถคุยอะไรแบบนี้กันได้
เรียกว่าเลื่อยเปื่อย <laughs> ไปเรื่อยๆความรู้รอบตัว
แบบ เออ เดี๋ยวลอง search Google เลยดีกว่าว่ามันมีกฎหมายนี้รองรับเรื่องนี้หรือเปล่า
อืม ถึงตอนนี้ก็ลืมไปหมดแล้วนะว่าคำตอบคืออะไรแต่ก็อ่ะ
เออเออเออ แต่ว่าตอนนั้นมันก็สนุกดีได้ทำอะไรอย่างงี้
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยเบสอะไม่ได้เป็นตัวนี้ มันจะขึ้นมาตรงนี้ <laughs> ไม่ได้เป็นตัวนี้ตั้งแต่แบบแรกๆโรสอะเคยเหมือนแบบทำมาก่อน แล้วก็ได้เป็นตัวนี้มาช่วงแบบมหาลัยอะไรอย่างงี้ปะ
เออเหมือนตั้งแต่จำความได้ว่าทำก็ได้ตัวนี้ใช่ใช่ใช่
ก็เป็น เออ ค่อนข้างเป็นสีม่วงมาโดยตลอดใช่ไหม แต่นี่ก็คือเหมือนกับตอนแรกที่เทสเลยที่มันเข้ามาในประเทศไทยอะ ก็คือได้สีเหลืองบ้าง ได้สีเขียวบ้าง แล้วก็กลายมาเป็นสีม่วง แต่เป็นสีม่วงแบบตัว E ก่อน แล้วจู่ๆก็กลายเป็นตัวนี้ <laughs> ก็คือเป็นม่วงตัว I นะ
อยู่บ้านเยอะไปมั้ง
ก็เป็นไปได้ช่วงโควิดที่ผ่านมา
เออ หรือว่ารู้สึกว่าการ
อืม
interact กับคนเนี่ยมันไม่มีความหมาย
ว้าว เขาแบบแนบเนียนมาก
เข้าธีมเอ้ย <laughs> เราเด็กมีเดียคอมอะ
<laughs> อ่ะที่จู่ๆพูดถึงเรื่องความไม่มีความหมายเนี่ย เพราะว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรคะวันนี้
Absurdity ป่ะ
ใช่ absurdity absurdity เนี่ย จริงๆ หลายๆ คอนเทนต์ที่ผ่านมาเราจะยกคำที่มันฟังดูประหลาดๆ หรือเป็นแบบ nostalgia อะไรอย่างงี้มา
อืม
มา explain เนาะมันคืออะไร คำในวันนี้ก็คือ absurdity คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้นะคะ มีการพูดถึงถึงเรื่องของชีวิตและก็ความหมายของชีวิตนะคะ ใครที่มีภาวะความอ่อนไหวทางอารมณ์ หรือว่ามีความคิดทำร้ายตัวเองนะคะ ก็อาจจะปิดไปก่อนเนาะ อาจจะไม่ค่อยเหมาะในการที่จะฟังนะคะ disclaimer เพิ่มเติมนะคะ ก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ อยากจะทำให้มันเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับการแชร์ประสบการณ์ชีวิต หรือว่าเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราพูดคุยกันเนาะ แต่จะไม่ใช่พื้นที่ที่ทุกคนจะมาวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตของใครนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ตัวผู้พูดทั้งสองคนนะคะ คำในวันนี้ก็คือ absurdity
โอ้แล้วมันแปลว่าอะไรคะ
นั่นเอง ถ้าในธีมของชีวิตมันคงจะเป็นอะไรที่แบบไม่สมเหตุสมผลอะไรอย่างนี้ แต่ absurd เนี่ยคือแบบมันก็เป็น adjective ด้วยไหม หมายถึงว่าใช้ในชีวิตประจำวันแบบสมมติ that's absurd
เอาแบบ
<laughs>
แปลกเออ
อืม พิลึกพิลั่นอะไรอย่างนี้ เออ ก็คือแต่ว่าในในธีมนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ย คือสรุปนิดนึงก็คือมันเป็นเรื่องของชีวิตที่ถึงเราจะให้ความหมายกับชีวิตของเรายังไงไปเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่มีความหมายเลยก็ได้ อาจจะ
อาจจะ
อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆแบบกว้างๆ เช่น สมมุติว่าเราคิดว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยมันควรจะเป็น step ขั้นๆในการวางแผนเนาะ หมายถึงว่าโตขึ้นมามีถ้าเรามีมหาลัยที่ดี เราเรียนดี เราจบออกมาโอเคเกรดไม่แย่ เราก็ควรจะมีงานที่ดี แต่ว่ามันอาจจะไม่เกิดอย่างนั้นก็ได้บนโลกใบนี้
อืม
หมายถึงว่าถึงแม้ว่าเราจะทำทุกอย่างตามแบบแผนแล้ว แต่ว่ามันก็เกิดความแบบ
อืม
ไม่สมเหตุสมผลน่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องได้ดี <laughs> เสมอไป
เหมือนอารมณ์แบบว่าเราไม่สามารถควบคุมสิ่งรอบกายเราได้อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ก็เป็นไปได้
อ่า
เหมือนกับว่าสิ่งที่ทำไปมันไร้ความหมาย
ดีฟเลย
<laughs> อ่ะ เราก็ให้ผู้ช่วยของเรานะคะ ช่วยคิดว่าเราจะคุยเรื่องนี้กันยังไงดี เขาก็เลยบอกว่า อ่ะ งั้นเรามาเริ่มต้นจากคนที่คิดถึงปรัชญาสิ่งนี้มาตั้งต้นก่อน นั่นก็คือ อัลเบิร์ต คามู
เป็นคนฝรั่งเศส
ใช่ ซึ่งเขาบอกว่ามนุษย์มีความต้องการที่จะเข้าใจชีวิต อยากทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีความหมาย
อืม
แต่โลกใบนี้มันก็ไม่ได้ให้คำตอบตลอดไปเนาะ
อืม ก็คิดว่าจริงเนาะไม่งั้นแบบว่าสิ่งที่เราสมมุติเราเดินเดินอยู่ทำไมถึงมีนกขี้ใส่เราอะไรเงี้ยคือมันก็ predictable ไหมก็คงไม่แต่ว่าบางคนก็บอกว่าแบบนกขี้ใส่แสดงว่าจะโชคดีเราก็ไปให้ความหมายมันทั้งๆที่นกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเขาแค่อยากขี้เขาก็เลย <laughs> ขี้ลงมาอย่างเงี้ย <laughs> เออ
ก็เป็นไปได้อืมอืมอืม
อะไรเล็กๆอย่างงี้เราก็แบบให้ความหมายมัน
พยายามให้ความหมาย
แล้วทำไมเราถึงต้องแบบให้ความหมายกับสิ่งพวกนั้นล่ะ
แล้วถ้ามันไม่มีความหมายเลย แล้วจะใช้ชีวิตไปทำไม ใช่ไหม
ก็ก็จริงเนาะแล้วเราใช้ชีวิตแบบไม่มีความหมายได้ไหม
อืม มันก็น่าเบื่อหรือเปล่า หมายถึงว่ามันอาจจะไม่มีอะไรให้ตั้งตารอคอย หมายถึงว่าถ้ามันไม่มีความหมายเลย
แล้วในทางกลับกันถ้าคิดว่าจริงๆแล้วเราเกิดมามีความหมายอะ
ก็คือรู้สึกว่าเราเกิดมามีความหมายไหมเนี่ย มองแบบไม่ใช่ตัวเองเลยอะ
อืม
คิดว่ามันไม่มีความหมายนะ หมายถึงว่าเราเกิดมาอาจจะไม่มีความหมาย แต่ว่าการที่เราเกิดมา มันได้สร้างความหมายกับใครบางคนไปแล้วอะไรเงี้ย อาจจะเป็นพ่อแม่เรา หรือว่าแบบคนที่ได้เจอเราที่เราทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
ลึกมาก
หรือจริงๆแล้วความหมายที่เราจะได้มาเนี่ย มันอาจจะเป็นตัวเราเองนี่แหละเป็นคนกำหนด
ก็จริงเนาะเพราะว่าการที่เราเกิดมาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนแบบว่าพ่อแม่เราก็คงให้ความหมายกับเราแล้วแอสเราโตขึ้นเราก็เริ่มมี
อืม อืมอืมอืม
เริ่มเริ่มให้ความหมายกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต
อืม
โดยตัวของเราเอง ซึ่งความหมายของเรากับความหมายของคนอื่นก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
อืม
ในโลกที่ไม่มีความหมาย
อาจจะหมายความว่ามันไม่มีอะไรมีความหมายเลยบนโลก
อ่ะ
มันแค่เกิดขึ้นมา แต่ว่าเราเนี่ยแหละเป็นคน assign หรือว่าให้ความหมายกับมัน มองทางปรัชญาไปแล้วมามองทาง neuroscience กันเนาะ ว่าทำไมสมองเราถึงต้องให้ความหมายกับหลายๆอย่างด้วย โดยธรรมชาติ ก็คือทางจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกว่าสมองเราเนี่ยมีระบบที่เรียกว่า default mode network ซึ่งมันจะทำให้ ถ้าไม่ได้ทำอะไรเนาะ เดินไปเดินมาเดินเหม่ออะไรอย่างงี้ มันก็จะทำให้เราแบบว่ามีความคิด
อืม
ตลอดเวลา ถูกไหม กับการคิดว่าตอนนี้เราทำอะไร
อืม
แล้วก็เชื่อมโยงกับว่ามันคือตัวตนเราที่มันจะเป็นอดีตปัจจุบันและก็อนาคต
อ๋อ เหมือน that saying ว่าแบบมันไม่มีจุดไหนจริงๆที่เราแบบไม่คิดอะไรเลย เพราะว่าเราคิดอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
อืม เราคิดว่าเราไม่คิดก็ถือว่าคิดละ
อย่างเช่นวันนี้ที่คุยกับโรสไว้เนาะว่าเออจะไปตัดผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเออมันจะส่งผลอะไรกับเราไหมนะในอนาคตมันอาจจะไม่มีความหมายเลยก็ได้การที่เราตัดผมสั้นเข้าใจใช่ไหมหมายถึงว่ามันไม่มีเหตุผลเลยแต่ว่าเราก็อยากจะเชื่อมโยงว่าสิ่งที่เราทำในปัจจุบันมันจะมีความหมายในอนาคต
อ่า อืมซึ่งใน essence มันก็แบบว่ามันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นกับการตัดสินใจเราไหมเพราะว่ายิ่งเราบอกว่าแบบเอ้ยสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันมีความหมายสุดๆเลย
เออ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 
มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เออเนี่ย คิดถูกแล้วที่ทำสิ่งนี้ มันทำให้อยู่จุดท้ายมันก็เป็นแบบเหมือน
อืม
mechanism ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ ชีวิตเราดีว่ะแบบเราตัดสินใจถูกแล้วเหมือนเป็น self affirming
อืมอืม
mechanism มากกว่าประมาณนี้ไหมเออการที่เราให้ความหมาย
อ่ะหลังจากเมื่อกี้ที่คุยกันเรื่องการตัดผมสั้นที่แบบเป็นเรื่องบางเรื่องที่เราก็มองว่ามันอาจจะไม่มีความหมายแต่ว่าที่เราเลือกจะทำสิ่งนั้นเพราะเรารู้ว่ามันอาจจะส่งผลดีในอนาคตมันสร้างความหมายให้กับการตัดสินใจของเราแล้วเนาะไปเรื่องใหญ่ๆกันบ้างกับการที่อย่างเช่นโรสจะไปเรียนต่อต่างประเทศอย่างเงี้ยเราเราให้ความหมายกับมันยังไงในอนาคต
อืม อืม เออ เราก็ให้ความหมายกับมันคือเราไปเรียนต่อด้วย
อืม
assumption ที่ว่าการที่เราไปเรียนต่อเนี่ย มันก็จะให้ผลลัพธ์ที่ดีต่อเราหนึ่งสองสามสี่เช่น ได้ความรู้ใหม่เอ่ยได้ประสบการณ์ใหม่เอ่ยได้ connection ใหม่เอ่ยหรือว่าการที่เราไปเรียนต่อด้านนี้จะทำให้เราแบบ differentiate จากคนอื่น หรือเอาสิ่งที่ได้ทั้งหมดเนี่ย
อืม
อาจจะมา contribute to อะไรสักอย่างที่ใหญ่กว่าตัวเองแบบ higher purpose อะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
เออ มันก็ใช
เป็นตัวเองที่ดีมากขึ้น
่ ดีมากขึ้น เออ ก็เหมือนเราคิดถึงสิ่งนี้เพราะให้เราในอนาคตเนาะ
อ่าอ่าอ่า อืม
เอาจริงๆ สุดท้ายแล้วมันก็กลับมาบอกว่าแบบเราอยากจะสร้างความแน่นอนให้กับตัวเราในอนาคตว่า
อืม
ตัวเราในอนาคตจะมีความเป็นอยู่ที่ดีนะ จะมีชีวิตที่ดีนะ มีงานที่ดีนะ
อืม
แล้วก็ได้ทำอะไรที่เรามีความสุขนะ
อืม
มันเหมือนแบบสุดท้ายก็กลับมาว่าเรากำลังจะสร้างความแน่นอนให้กับอนาคต
อืม
ซึ่งเหมือนเราก็เคยไปได้ยินมานะว่ามนุษย์เราแบบคอยหาความแน่นอนในชีวิตตลอดเวลาเพราะว่าความแน่นอนในชีวิตเนี่ยมันหมายถึงว่าเราจะรู้ว่าเรากำลังจะมีชีวิตต่อไป
อืม
มันก็เลยเป็นสิ่งที่แบบ
อา
เอ่อ wired อยู่ในแบบ
อืม ๆ
instinct ของเราอะว่าแบบเออถ้ามันแน่นอนเราจะสามารถอยู่รอดไปได้นะแล้วมันจะปลอดภัยสำหรับเรา แต่พอเมื่อมันไม่แน่นอนเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบกลัวเนาะเออว่าเราก็คิดมากว่าแบบเฮ้ยจะเกิดอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม อือ ๆ ๆ อืม
ซึ่งพอย้อนกลับไปคิดดีๆหลายๆอย่างเวลาที่เรารู้สึกว่าแบบชีวิตไร้ความหมายนู่นนี่นั่นมันก็มาเพราะว่าแบบเรารู้สึกว่ามันไม่แน่นอนในชีวิตเท่าไหร่มันก็เลยเหมือนเป็นแบบคอนฟ
อือ ๆ อืม
lict นิดนึงเนาะกับการใช้ชีวิตของมนุษย์ว่าแบบเราอยู่ในโลกที่ไม่มีความแน่นอนแต่ว่าเราอะสร้าง
อือๆ ๆ
illusion ของความแน่นอนก็เพื่อตอบสนองพวกเราเองว่าเราจะได้รู้สึกว่ามันแน่นอนแล้วเราก็จะรู้สึกปลอดภัย
อืม ขอ recap นิดนึงก็คือโรสก็พยายามจะบอกว่ามันไม่แน่นอนหรอก หมายถึงว่าเราเองอาจจะรู้อยู่ลึกๆอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ยอมรับ แล้วก็สร้างภาพลวงตาว่า เออเนี่ยเราถ้าเราทำอย่างนี้เป็น step หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ แน่นอนว่าต่อไปต้องเป็นห้า
อืม
มัน มันจะมีความแน่นอนมากขึ้น อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่แน่นอนเลยก็ได้เราแค่รู้สึกว่ามันแน่นอน
ใช่ใช่ ทีนี้พอบางครั้งเนี่ยที่เราแบบสร้าง step ไปสู่ความที่มันจะสมบูรณ์ขึ้นในอนาคต บางครั้งเราก็ทำให้เราเองอะเป็นทุกข์เป็นร้อนโดยที่แบบไม่รู้ตัว
อืม
แต่เราก็สามารถทนอยู่กับความเป็นทุกข์นั้นได้ เพราะว่าเรารู้ว่าการที่เราจะเจอความทุกข์เนี้ย มันจะมีความหมายในอนาคต เป็นทุกข์ที่มีความหมาย
พอได้ฟังเบสพูดเมื่อกี้ว่าแบบเออเรายอมที่จะแบบทนความทุกข์เพื่อเพราะว่ามันมีความหมายอะไรสักอย่าง
อืม เออเออเอออ่ะแต่ว่าสิ่งเนี้ยไม่ใช่สิ่งที่จู่ๆเบสกับโรสคิดขึ้นมาเองนะ แต่ว่ามันคือมี reference นะคะ ขอใส่ reference นิดนึง นั่นก็คือนักจิตวิทยาอย่างวิกเตอร์ จะจะขึ้นไว้แล้วกันเนาะ
ลอง
นั่นแหละ เป็นผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันนาซีนะคะ เขาบอกว่ามนุษย์สามารถทนทุกข์ได้แทบทุกอย่าง
อืม
หากเขารู้ว่าทุกข์นั้นมีความหมาย
ก็จริงเนาะเพราะว่าถ้าเราทนทุกข์อยู่ทุกวันเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบทนไปก็ทุกข์อยู่ดีเนาะไม่มีอะไรรอเราอยู่ที่ปลายทางแต่ว่าหลายๆครั้งครั้งที่เราแบบสู้กับความเครียดนั้นไปได้ก็เพราะว่าเราบอกว่าแบบเออเราอยากจะอยู่กับครอบครัวไงแล้วมีความสุขไงเพราะเรารู้สึกว่าแบบ
อืมอืมต้องการสร้างความหมายต่อไปในการที่เราทนทุกข์สิ่งนี้แล้วเราจะได้
เออ
something in return อย่างนี้ป่ะ
ใช่ไม่งั้นมันก็ไม่มีเหตุผลเนาะว่าแบบเราจะทนอะไรพวกนี้ไปทำไม
อืม อืม สุดท้ายแล้วมันก็ มันก็อาจจะไม่มีความหมายเลยอะ หมายถึงว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคาดหวังเนาะ ชีวิตทำอะไรก็เป็นไปตามที่คาดหวัง หรือว่าชีวิตทำแล้วล้มเหลวอะ ก็อาจจะไม่มีความหมายเลยก็ได้ เพราะว่าคนที่สำเร็จต่อไปเขาก็จะมองหาเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะ
อืม
achieve มัน ทั้งๆที่ตอนแรกคิดว่า เออ ถ้าสำเร็จในส่วนนี้แล้วจะมีความสุข แต่ว่าความสุขมันก็อาจจะเป็นแค่ชั่ววูบอะไรเงี้ย ก็ต้องหาสิ่งใหม่เพื่อมาทำให้ชีวิตเขามีความหมายในการที่จะแบบ ก้าวไปต่อ ทำไมการยอมรับว่าชีวิตที่มันไม่มีคำตอบเนี่ยจะทำให้เราสงบขึ้น คำว่าไม่มีคำตอบหมายความว่ามันไม่มีคำตอบที่ตายตัว ถ้าเธอทำสิ่งนี้แล้วเธอจะสำเร็จ ถ้าเธอทำสิ่งนี้แล้วเธอจะล้มเหลวอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่มีคำตอบตายตัว เพราะว่ามันก็มีอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้เยอะเนาะในชีวิต อืม มันอาจจะทำให้เราสงบลง
อืม
เพราะว่าแบบไม่งั้นใจก็จะกังวลอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม การยอมรับความจริงที่เปลี่ยนไม่ได้เนี่ยจะช่วยลดความเครียด แล้วก็เพิ่มความพอใจกับชีวิตของเรามากขึ้น
อืมซึ่งก็น่าจะจริงเนาะเพราะว่าแบบเวลาเราพยายามทำอะไรมากๆแล้วเราแบบทำมันไม่สำเร็จเราจะรู้สึกไงเราก็รู้สึกแบบ fail เครียดจังเลยฉันนี่มันไม่ดี
อืม เออ แบบดีไม่พออะไรอย่างงี้
นู่นเออดีไม่พอนู่นนี่นั่นเราพอแบบว่าเราคาดหวังว่าถ้าเราทำดีแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาแล้วนี่แหละคือ meaning of life สุดท้ายแล้วถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นแล้วเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำมันต้องเป็นบวกเนี่ย
อือ ๆ ๆ อืม
result อะไรที่มันเป็นบวกแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบเออแล้วที่เราทำไปมันดีจริงๆหรอ as overthinker ก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเราดีไม่พอหรือเปล่านี่ฉันโง่หรือเปล่าหรือทำอะไรผิดไปเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบสิ่งที่เราทำมันควบคุมสิ่งรอบข้างได้เนาะแล้วพอสิ่งรอบข้างมันเป็นอะไรเราก็เลยแบบย้อนกลับมาโทษตัวเอง
อืม อือ ๆ ๆๆ อือ ๆ ๆ
อืมหรือเปล่า
ใช่ เพราะว่าบางทีเราใช้ชีวิตของเรา อย่างเงี้ย มันเหมือนกับเราเป็นตัวเอก อืม แต่ว่าเราเองในฐานะที่ใช้ชีวิตอยู่
อืม
เราก็มีความคิด ก็คิดไปเองว่าเราอาจจะควบคุมสิ่งรอบข้างได้ แล้วก็เปลี่ยนอนาคตของตัวเองให้เป็นตามที่คาดหวังได้ อะไรเงี้ย อืม
ซึ่งจริงๆมีความคิดหรือความรู้สึกแบบนี้ก็ไม่ผิดเนาะเพราะว่าเราต้องมีชีวิตอยู่ไงแล้วเราต้องรู้สึกปลอดภัยและรู้สึกเราจะมีความสุขได้เราต้องรู้สึกปลอดภัยในชีวิตเนาะอืม
อือ ๆ
เราก็เลยมันก็โอเคแหละที่เราจะรู้สึกว่าแบบเราจะมีความคิดที่ว่าเออสิ่งที่เราทำไปมันมีความหมายแล้วมันควบคุมได้นะแต่ในขณะเดียวกันถ้ามันแบบ something goes wrong จริงๆเราก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่ารอบข้างของเราเนี่ยมันควบคุมไม่ได้หรอกเพราะมันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างเยอะมากที่เราควบคุมไม่ได้และอะไรและชีวิตมันไม่มีความแน่นอน
มีตัวอย่างความไม่แน่นอนในชีวิตไหม?
เออเราทำงานเนาะแล้วถ้าเราสมมติเป็นคนที่แบบเป็นฝ่ายที่ต้องไป pitch ลูกค้าที่เราเตรียมตัวมาดีมากเราทีมก็ invest กับแบบโปรเจกต์นี้
อืม
pitch นี้มากๆแล้วสุดท้ายแล้วระหว่างทางลูกค้าก็ดูแบบโอเคเนาะแบบเฮ้ยพี่ชอบมากเลยนี่แหละไอเดียนี้จึ้งหัวหน้าพี่ก็ต้องชอบเหมือนกันแต่สุดท้ายไป present เราก็คาดหวังผลไป present ให้หัวหน้าแล้วหัวหน้าก็ไม่เอาปัดไอเดียตกหรือไม่เลือกไม่เลือกบริษัทเราไม่จ้างบริษัทเราเป็นเราเราก็คงรู้สึกแบบฉันทำอะไรไม่ดีหรือเปล่างานของเรามันไม่ดีจริงๆหรือเปล่า
อืม
แล้วบางคนก็อาจจะมาโทษตัวเองเนาะหรือโทษคนรอบข้างหรือโทษทีมของเราเองแต่ว่าถ้าเรามองว่าแบบเออเนี่ยอะไรจะเกิดมันต้องเกิดอะเราควบคุมการตัดสินใจหรือว่าความคิดของเขาหรือมันอาจจะมีบางอย่างที่เขาเองถึงแม้เขาชอบของเราเขาอาจจะควบคุมไม่ได้ก็เลยต้องแบบว่าไม่เลือกพวกเราถ้าเราคิดแบบนั้นเราก็จะไม่ใจร้ายกับตัวเองก็อาจจะเป็น
อือๆๆ
ตัวอย่างเหรอ เรื่อง absurdity แล้วก็คอนเซปต์ของว่าแบบถ้าเรายอมรับว่าหลายๆอย่างมันมีความหมายแล้วมันจะเกิดหรือต้องเกิดเนี่ยได้มันก็อาจจะเครียดน้อยลง
แล้วเราเนี่ยทำอะไรได้กับโลกแบบนี้บ้าง
อืม เราทำยังไงอะไรได้บ้างกับโลกแบบนี้เหรอ ในโลกที่ถึงแม้ว่าเราจะทำอะไรมันก็อาจจะ
ไม่เป็นดังใจเออ
ไม่ได้ผลลัพธ์ไม่ได้เป็นดั่งใจ แต่สุดท้ายสิ่งที่เราทำได้ก็คงเป็น ให้ความหมายกับสิ่งที่เราทำในด้านดี
ยังจะให้อีก <laughs>
ก็ยังจะให้อีกไม่งั้นมันก็จะไม่มีความหมายป่ะ ถ้าเราแบบ
อืม ๆๆอืมๆ
รู้อยู่แล้วว่าอะไรเราทำอะไรไปมันก็ไม่มีความหมาย ก็แสดงว่าเราก็จะไม่ทำอะไรเลยป่ะ
อืม
เราถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มันก็น่าเบื่อเนาะชีวิตอะ
อืม ๆ
อ๋อสิ่งที่เราทำได้ก็คงเป็นให้ความหมาย แล้วก็ทำมันโดยที่มันจะเป็นยังไงก็ช่างช่างมันเถอะ สิ่งที่เราทำนั้นมันความหมายของเรามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่คนอื่นให้ความหมายที่ดีกับชีวิตเขาด้วยเหมือนกัน
อืม ๆๆ ก็คือส่งต่อความหมายที่ดี
อืม ไปให้
หรือว่าก็คล้ายๆกันแหละ ก็คือเหมือนกับการที่เราอาจจะไม่ต้องแสวงหาความหมายที่ยิ่งใหญ่ในการใช้ชีวิต คอยรู้สึกว่า เอ้ย จักรวาลมันจะต้องให้ความหมายอะไรบางอย่างกับเรา แต่ว่าเป็นตัวเราเองนี่แหละที่เป็นคนให้ความหมายกับมัน อาจจะเป็นการให้ความหมายกับสิ่งเล็กๆที่เราใส่ใจหรือเรารักก็ได้ และแน่นอนว่าความหมายของเรามันอาจจะไม่ได้ไปตรงใจกับคนอื่น เป้าหมายชีวิตของเราตอนนี้ที่เรารู้สึกนะ มันคือการได้มีเวลานอนอ่านหนังสือ บางคนอาจจะรู้สึกว่า
แค่อ่านหนังสือเอง ไม่เห็นได้ทำอะไรให้โลกเลย
เออ อ่ะ มันอาจจะไม่ตรงกันอยู่แล้ว ถูกไหม หมายถึงเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่จำเป็นเลยเนาะที่จะต้องไปตัดสินของคนอื่น
อืม
แค่เรามีความหมายกับทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตก็เพียงพอแล้ว อาจจะเราเองก็อาจจะไม่ต้องไปบอกคนอื่นด้วยนะว่า เฮ้ย ความหมายแกไม่เหมือนของฉันเลย ของฉันมันใหญ่กว่า อะไรเงี้ย
ก็อาจจะไม่ใช่
ใช่ มันไม่จำ
อ่ะ
เรื่องแบบนี้มันแค่อยู่แล้วมันเบาใจกันก็พอแล้วเนาะ หมายถึงว่าไม่ต้องไปละลานกันด้วยนะว่าของใครใหญ่กว่าของใคร หรือว่าของใครมันแบบ meaningful กว่าของใคร เพราะว่าจริงๆแล้วทั้งสองคนอาจจะไม่มีความหมายเลยก็ได้ค่ะ <laughs> เออ
ก็จริงนะคะเพราะฉะนั้นมันก็คงกลับมาว่าการที่เราสามารถให้ความหมายกับตัวเองและสิ่งที่เราทำได้ มันก็คือเป็นการเริ่มต้นการใช้ชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นหรอ เพราะเราไม่ได้ไปยึดติดกับอะไร อืม เพราะทั้งโลกมันควบคุมไม่ได้ค่ะ
แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือตัวเราจะทำอะไรนั่นเองเนาะ ทั้งในปัจจุบันที่จะส่งผลต่อตัวเราในอนาคตหรือเปล่า <laughs> หมายถึงอาจจะส่งผลหรือไม่ส่งผล แต่ว่าเราสามารถเลือกได้ว่าตอนนี้เราจะทำอะไร
อืม
คือสิ่งที่เราควบคุมได้นั่นเอง
อืม
ทำสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็อยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าทำให้ชีวิตเรามีความหมาย อืม ก็น่าจะเป็นการตอบโต้ที่ดีกับชีวิตที่มัน
อืม
absurd ที่สุดแหละ ใครเนี่ยมี เอ่อ ประสบการณ์ชีวิตที่มันรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่สมเหตุสมผลเลย ฉันทำอย่างนี้มา แต่ว่ากลับกลายเป็นอย่างนี้ ก็มาแชร์กันได้เนาะว่าชีวิตของคุณเนี่ย absurd ยังไง
เราก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ หาความหมายและมีความสุขไปกับชีวิตที่ absurd ไปด้วยกัน พร้อมกับพวกเรา
ขอบคุณค่ะ